เมืองก็น่าผิดกันดูหลายเรื่องเงินเรื่องข้ามนี่ถูกกับลำบาก มีกับลำบากยากค่ะยากนี่ค่ะจะให้เงินเดือนยี่พอกับยี่แม่ค่อย
มา
นะแต่ว่ากติกาของการให้เงินเดือนนี่คือว่า
มาเลย มีกติกาด้วยติ
แมนค่ะคือผู้ใด
อ้าว
คันผู้ใดว่าคอเสียของอีกผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็สิเป็นผู้นั้นก็สิได้เงินถือว่าไม่จอยว่ามีนี่บ่ดีหม่องใด
เฮ้ยกูก็
มื้อนี้เดือนนี้ข่อยก็สิได้ให้เงินแม่นี่คันพญจอยบ่ดีหม่องใดข่อยสิให้เงินพญจอยหนึ่งสองสาม
โอ้ยพอกันเลย
เออ
พอเสียเลยนะ
เออ
มือหนึ่งนี่ใส่พอบ่ถึงร้อยจักเกียเนี่ยในระยะนี้ไหม
เจ้าได้อะ
เออบ่ถึงร้อยจักเกีย
สิบอกให้เด้อ เราเอาบ่ให้บ่แม่ให้บ่ถึงร้อยก็กินแต่ละร้อยของแม่
เออ
เจ้าคิดว่าข่อยสิร้อยไปเฮ็ดหยังคันข่อยบ่เอาไปเฮ็ดเฮียนน่ะเฮ็ดไปปลูกกล้วยข่อยอ่ะ
เป็นคนขยันเออ
ร้อยไปอ้อยแล้วร้อยไปอ้อยร้อยไปอ้อย
เออ เนี่ย
มีอ้อยมีอ้อยมา
แม่นมีอ้อย
มีอ้อยมีแม่น้อยให้สองปึกเออ อาขอเสียอย่างที่เร็วไหลที่สุดขอสิได้ให้หลายกว่าเก่า
แม่มึงอ่ะใส่ขี้ควายกับบ่จ่ายเขาติดเขาไปซื้อเลขบ่ธรรมดาหกพันหนึ่งบ่มีปัญญาจ่ายเขาเงินถือไปเป็นแสน
มินิเซอร์ได้ซื้อเลขหลายบอ
ซื้อเลขหลายบ่จ่ายราคาขี้ควายเฮ้ย สะใจแต่แล้ว
เอาไปให้คลิปได้หลายก็มัวคลิปได้จากวิว
โอ้ยของพ่อนี่เมียเด้าเมียเต้นเมียหยังแต่ว่านี่บ่ยอมไปลงยานเขาดังกว่านี่อันนี้ก็เสียนี่จุดเสียเลย
แม่ไล่สดมือละสามรอบตาสวดตาดอนเห็นน้องอยาก
อ่ะ
ไล่สดไล่สด
อ่ะ
ไล่สดเห็นน้องอยากน้องกินพร้อม
เออโอเค
แม่น
ต่อไปข่อยก็จะไล่กัน
ซักเสือซักผ้ารีดผ้าให้แก๊บ
ต่อไปข่อยก็จะไล่กัน
รีดผ้าให้แก๊บดูแลให้แก๊บแล้วอยากน้องกิน
อีก เออ
ต่อไปข่อยจะไล่คือกันข่อยจะไล่สดได้เงิน
อ่ะ
ไล่สดได้เงินติเลย
ดูแลเออ
ได้ ต่อไปข่อยก็ต้องไล่
บาดีกะ เล่าเล่ามีอย่างแล้วก็ขนไปเบิดขนไปอ้อยแต่ว่าเล่าเล่าบอมาจะเทีย
มันมาแม่สั้นข่อยไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยจ้อยข่อยไปสี่สิบบาทลูกสาวให้ร้อยหนึ่งเราซ้ำบ่น้ำข่อยไปแถมเขาก็บ่ได้หลกแฟนคลับข่อยเป็นล้านเจ้าให้เงินข่อยซ้ำนั้นข่อยอายคนที่ผายเลย
อ่ะ ย้ำใจข่อยมากเลยเออไปหมดเลย
ยามน้ำใจข่อยเหลือเกินเลยตัวสามสี่โย กูมามังตัวสามสี่โยตอนนี้เถอะ
เล่าอ่อน
เนี่ย
สี่ทุ่มมันยังเข้าบ้าน
เรื่องนี้บ่มีหรอกกติกานี่สี่ทุ่มเข้าบ้าน
ซุมเมอร์สี่ทุ่มยังเข้าบ้าน
การเหตุงานนั่นเด้อคันคันคันนั่นก็คือต้องแล้วเก็บของเมียนกันกลับมาได้ครับอันนี้สิมาคิดว่าเขาเจ้าไปเหตุงานเด็กหรอบ่ได้
แล้วไปปลูกต้นไม้หมองเธอสิเฮ็ดเฮียน
เจ้าซื้อเลขงวดว่าหนึ่งอ่ะเด้อถือไว้แสนหนึ่งเจ้าไปอย่างก็ซื้อเหมือน
แล้วไปปลูกต้นไม้หมองเธอสิเฮ็ดเฮียน
เอาเจ้ามีเงินจังบาทเลยครับ นี่คือกินใส่เจ้าต้องเอาเหตุผลมาก่อนเจ้าจะเว้ากันได้นี่
มันมีเหตุผลสำหรับชีวิตฉันมีแต่เงินอย่างเดียว
ตามกติกาหน้าพฤติกรรมให้เงินเดือนตามพฤติกรรมได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นจบแต่ตะดวงพอ
พฤติกรรมพยายจอยแล้วเร็วไหลพ่อแม่นี่แหละเอามาแม่พยายจอย เอาไปละไปให้อ้อยแล้ว
ไปแต่คุ้มเอาผัวเจ้า
เอามาเดี๋ยวนี้ นี่ไปให้อ้อยเอามาเดี๋ยวนี้